บรรยากาศนะคะทุกคน โอ้โห มันขึ้นชิงช้าสวรรค์เลยนะคะทุกคน <laughs> ดูข้างล่างนะคะทุกคน สวยงามมากๆ เราก็จะขึ้นกระเช้านะคะทุกคน ขึ้นกระเช้าแล้วเราจะเดินลงมานะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ Lac Noir quel canton de quoi?
Fribourg.
Canton Fribourg Lac Noir canton de Fribourg นะคะ ขึ้นอยู่กับเมืองฟรีบูนะคะทุกคน แต่ทางนี้เขาพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยภาษาเยอรมัน แต่เขาเขียนจะเป็นภาษาเยอรมันนะคะทุกคนพี่นี้ก็เสียวแล้วก็กลัวโทรศัพท์ตกนะคะ มีมีผู้ชายนั่งอยู่ข้างๆนะคะทุกคน ฮะ Tu dis à ma soeur côté moi. Surveillez-moi. Viens, surveillez-moi. Il va pas content à dire. Parce que moi, ce n'est pas une femme qui fait des bêtises. Moi, c'est quelqu'un sévère, sérieux. Pas besoin de surveiller. อุ๊ <laughs> ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่พี่นี้เสียวกลัวโทรศัพท์ตกนะคะ เราก็ขึ้นมาเกือบถึงแล้วนะคะทุกคน อากาศข้างบนก็จะมีเมฆหมอกหน่อยๆนะคะ แต่แดดหุบแดดเข้าแดดออกนะคะทุกคน วิวก็จะสวยมากนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเก็บวิวถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ บรรยากาศของ Lac Noir ภูเขานะคะ ดอกไม้ข้างล่างก็จะเอ่อออกตุ้มๆนะคะทุกคน เราก็จะถึงแล้วนะคะ ว้ายก็จะเสียวๆ
Attention, on arrive, il faut,
<laughs> โอ้ยโอ้ยต้องลงก่อนนะคะทุกคน
il faut descendre.
วิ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 
Hein, on doit ouvrir là. Attention, enlève tes pieds.
เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคน มาถ้าใครจะเช่ารถถีบขับเล่นวนก็ได้นะคะทุกคน เอเวลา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 
Quel coup.
ทุกคน พอเราขึ้นมาถึงนี่มาเหมือนอยู่เมืองสวรรค์เลยนะคะช่างสวยงามเหลือเกินเนาะ <laughs> ท้องฟ้านะคะทุกคน ก็จะมีเมฆหมอกอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะคะทุกคน โอ้สวยเหลือเกินนะคะทุกคน ก็เป็นเมืองสวิตเซอร์แลนด์ เออก็จะสวยงามช่วงนี้นะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่า อากาศนะคะฝนตกตลอด วันนี้ก็จะมีแดดแต่ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็จะเริ่มเออก็จะเริ่ม ไอ้นี่นะคะทุกคน ฝนหมอกเขาบอกมันจะมีลมมีพายุนะคะ ทุกคนคิดว่าสวยไหมคะ สวยงามไหมคะทุกคนคะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะโอ้โหอันนี้เราก็มาร้านอาหารนะคะทุกคน เมนู เมนูอาหารเนาะ มันก็จะแพงๆหน่อยนะคะบนเขา ข้างล่างก็จะเป็นเออฟาร์มงัวนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ณีก็จะเดินผ่าน จะเดินผ่านนะคะ ข้างบนเขาข้างบนก็จะมีหมอกเยอะนะคะ เขียว เขียวขจีเลยนะคะทุกคน สวยงามมากๆบรรยากาศสวยนะคะทุกคน นี่คือสวิตเซอร์แลนด์นะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยช่วงนี้ถ้ามีแดดก็จะสวย แต่เราจะต้องเดินนะคะทุกคน เราจะต้องเดิน เดี๋ยวพี่นีพักทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะเดินแล้วก็จะเก็บวิวธรรมชาติสวยๆไปฝากนะคะทุกคน เราก็ดูดูร้านอาหารนะคะทุกคน ร้านอาหาร แล้วขึ้นกระเช้าแล้วเราก็จะเจอร้านอาหารนะคะทุกคน กับคนที่มีลูกนะคะ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ เขาจะมีที่เล่น โอ้สวยมากนะคะ สวย ก็จะเป็นเออเออ Lac Noir เป็นเมือง Fribourg นะคะ คนเขาก็จะพูดสองภาษานะคะ ภาษาเยอรมันกับภาษาฝรั่งเศสค่ะ เป็นจุดที่มานั่งชมวิวนะคะทุกคน สำหรับคู่รัก คนเขามานั่งปิกนิกกันนะคะทุกคน สวยสวย อาหารของเราก็มาแล้ว พี่นีก็จะไปทานอาหารก่อนนะคะทุกคน ร้านอาหารนะคะ
Là, ça, ça a l'air difficile. Puis après, Uber Repas. Oh là là. Ok.
ว้าวว้าว
Merci.
อ่า
Merci, madame.
อย่าปัสลัด
Donc, ouais, alors bon, non, je sais pas.
ปัสเกอร์อ่า
Chut.
Bon appétit พี่นีก็ จะทานอาหารก่อนนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ ตามพี่นีจะมีภาพสวยๆนะคะ ทุกคนสวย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 มากๆนะคะ
Elle a pas mis la moutarde.
ของภูเขานะคะ ล่ะ ชอบ
Ah.
เก็ตชอบ
Non, mais je veux pas ketchup, je veux moutarde.
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ